รายวิชาการจัดการขยะ หัวข้อ รถเก็บขนขยะมูลฝอย รถเก็บขนขยะมูลฝอยหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า collection vehicle ก็จะสามารถแบ่งเป็นประเภทต่างๆนะคะ การเลือกประเภทของรถเก็บขนขยะมูลฝอยที่เราจะนำมาใช้นะคะ จะขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่ที่เราจะไปให้บริการเก็บขนขยะมูลฝอยว่ามันเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็นตอกซอย ถนนคับแคบ หรือว่าเป็นถนนขนาดใหญ่นะคะ ประเภทของรถบรรทุกที่ขนาดเหมาะสมนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เราจะไปเก็บขยะนั้นนะคะ เป็นลักษณะของเป็นบ้านเรือน หรือว่าเป็นลักษณะของแหล่งกำเนิด ขยะขนาดใหญ่ เช่นพวกห้างสรรพสินค้านะคะ ซึ่งหน่วยงานผู้รับผิดชอบในการเก็บขนขยะมูลฝอยเนี่ย ถ้าเป็นแหล่งกำเนิดขนาดใหญ่เนี่ย ก็จะเอาถังขยะขนาดใหญ่ไปตั้งไว้ให้ ซึ่งก็จะเป็นระบบลักษณะการเก็บขนขยะอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับแบบแรกนะคะ ระบบเก็บขนขยะมูลฝอยจากแหล่งกำเนิดนะคะ ตามบ้านเรือนที่ใช้รถแบบเปิดข้างเทท้ายนะคะ รูปนี้จะเป็นรูปของรถแบบเปิดข้างเทท้ายขนาด 1 ตันนะคะ ที่เราเรียกว่ารถแบบเปิดข้างเทท้ายก็คือ สามารถที่จะเปิด เลื่อนบานเลื่อนด้านข้าง เพื่อที่จะ รองรับการที่เทขยะจากด้านข้างของรถ และเมื่อรถเนี้ยเต็มแล้วก็จะ นำไป กำจัดนะคะ รถก็จะขนส่งขยะไปกำจัดยังสถานที่กำจัด หรือว่าไปเทยังสถานีขนถ่ายขยะมูลฝอยนะคะ โดยที่รถเนี่ยจะมีระบบในการยกเทขยะ ดังขยะก็จะถูกดั้มออกไปทางด้านท้ายรถนะคะ แบบนี้ขนาดเล็กขนาด 1 ตัน ซึ่งเหมาะสำหรับการที่จะขับไปเก็บขยะตามตอกซอกซอยที่มีขนาดค่อนข้างคับแคบนะคะ สำหรับ แบบถัดไปนะคะ ก็จะเป็นรถเปิดข้างเทท้ายเช่นเดียวกัน ลักษณะเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับได้ประมาณ 1.5 ตันสำหรับแบบนี้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นรถเก็บขนแบบที่สามารถจะอัดขยะได้ เป็นรถที่เก็บขยะจากแหล่งกำเนิด นะคะ รูปแรกนะคะ แบบแรกจะเป็นรถแบบอัดใช้มีระบบไฮดรอลิกที่สามารถอัดขยะได้นะคะ แบบนี้มีความจุประมาณ 4 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ที่จะอัดขยะ ซึ่งตรงท้ายเนี่ยคือส่วนที่รับขยะที่จะเทเข้ามา แล้วก็มีระบบไฮดรอลิกที่จะอัด ดังรูปนี้นะคะ ตรงนี้คือส่วนที่ท้ายรถที่เห็นเมื่อกี้ แล้วก็เวลาที่ขยะเทเข้ามานะคะ ก็จะมีตรงส่วนนี้ที่จะกวาดขยะขึ้นไป ระบบไฮดรอลิกก็จะอัด เมื่ออัดขยะแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะมีน้ำชะขยะเนี่ยจะไหลออกมา ซึ่งตรงนี้ก็จะมี ส่วนของที่จะ รวบรวมน้ำชะขยะมูลฝอย เพื่อที่ เอาไปเก็บไว้ในกล่องหรือถังที่อยู่ด้านใต้รถ แล้วเมื่อถึงสถานที่ที่รถเก็บขนขยะเนี่ยเอาขยะไปทิ้ง ก็จะมีส่วนที่นำมาต่อกับ วาล์วตรงนี้เพื่อรองรับน้ำชะขยะเนี่ยไปบำบัดต่ออีกทีหนึ่งนะคะ ถัดไปคือรถเก็บขนขยะแบบ Container Hauling Truck ซึ่ง จะเป็นรถเก็บขนขยะแบบใช้ยกถังขยะขนาดใหญ่ ที่ เอาถังขนาดใหญ่เนี่ยไปตั้งได้ทั้งถังเลย แต่ว่ารถแบบนี้จะเก็บขนได้เที่ยวละ1ถังนะคะ เช่นแบบนี้ลักษณะของรถจะเป็นคล้ายๆรถเปล่าๆนะคะ มีแขน มีเหล็กที่สามารถเกี่ยว แล้วก็มีโซ่ของถังขยะขนาดใหญ่ ถังขยะแบบนี้จะนำไปตั้งในจุด ที่เป็นแหล่งกำเนิดขยะขนาดใหญ่ นะคะ เช่นห้างสรรพสินค้า คอนโดมิเนียมนะคะ หรือว่าไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ ถังขยะแบบนี้จะรองรับพวกเศษ ขยะ ซากจากการก่อสร้างหรือถอนนะคะ แล้วพอเต็มแล้วเนี่ยรถก็จะมาให้บริการในการลากถังขยะเนี้ยไป ซึ่งเดี๋ยวในเรื่องของระบบการเก็บขนขยะมูลฝอยนะคะ เราจะพูดถึงในเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปนะคะ เป็นรถที่ ขนาดใหญ่สามารถนำขยะ นะคะ จากรถคันเล็กถ่ายเข้าสู่รถคันใหญ่ นะคะ ณ สถานีขนถ่าย เพื่อที่นำขยะเนี่ยไปกำจัดยังสถานที่กำจัด ก็จะมีหลายลักษณะนะคะ แบบแรกนะคะ เป็นรถที่มีไฮดรอลิกอัดบรรทุกได้ประมาณ 10 ลูกบาศก์เมตรนะคะ รถแบบนี้สามารถใช้เป็นรถเก็บขนขยะจากแหล่งกำเนิดได้เช่นกัน ถ้าเส้นทางการเก็บขนนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่ถนนที่ มี ขนาดใหญ่นะคะ สามารถสัญจรได้สะดวกนะคะ และก็สามารถใช้เป็นรถที่รับขยะที่จะไป กำจัดอย่างสถานที่กำจัดขยะได้นะคะ แบบนี้ก็ลักษณะเช่นกัน แต่ว่ามี ขนาดจุ มากถึงประมาณ 20 ลูกบาศก์เมตรนะคะ อันนี้ก็ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สามารถบรรทุกได้ถึง 25 ลูกบาศก์เมตร สำหรับแบบนี้เป็นรถที่เรียกว่ารถยกถังคอนเทนเนอร์ซึ่งถังคอนเทนเนอร์นี้ ก็เช่นกันนะคะเป็นถังคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่อาจจะไปจัดวางไว้ให้สำหรับแหล่งกำเนิดขยะขนาดใหญ่ และพอเต็มแล้วเนี่ยรถก็จะไปลากคอนเทนเนอร์ ทั้งคอนเทนเนอร์เลยขึ้นมาบรรทุกไว้แล้วก็เอาขยะเนี่ยไปทิ้งแล้วก็เอาคอนเทนเนอร์เปล่ากลับมาตั้งให้บริการในพื้นที่ต่างๆต่อไปนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะเป็นรถประเภทที่ จะนำขยะมูลฝอยไปเทที่สถานที่กำจัดขยะ ตู้แบบนี้นะคะจะเป็นตู้ที่ ออกแบบนะคะให้เหมาะกับระบบ การที่จะอัดขยะเข้าไปสำหรับ สถานีขนถ่ายขยะมูลฝอยนะคะมันจะฟิตกับระบบ การขนถ่ายขยะมูลฝอยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในหัวข้อถัดไปนะคะในเรื่องของสถานีขนถ่ายขยะมูลฝอย สำหรับ ประเภทอื่นๆนะคะก็จะมีรถเก็บขนขยะมูลฝอยประเภท ขยะมูลฝอยติดเชื้อจากสถานพยาบาลนะคะซึ่งตามรูปเนี่ยเราจะเห็นว่า รถเนี่ยจะเป็นรถที่เป็นระบบปิดไม่มีช่องเปิดเพราะว่าป้องกันไม่ให้เรื่องของ เชื้อโรคนะคะหรือกลิ่นเนี่ยออกมาจากรถและรถแบบนี้นะคะจะมีการควบคุมอุณหภูมินะคะให้ความเย็นนะคะอุณหภูมิในรถเก็บขนขยะมูลฝอยติดเชื้อเนี่ยจะต้องมีอุณหภูมิไม่เกิน10องศาเซลเซียสนะคะ และหลังจากที่ เก็บขนขยะมูลฝอยมากำจัดยังสถานที่กำจัด ขยะมูลฝอยติดเชื้อแล้วรถพวกนี้นะคะจะต้องผ่านการล้างไม่ใช่ล้างเพียงแค่น้ำเปล่าแต่จะต้องล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะก่อนที่รถคันนี้เนี่ยจะออกไปให้บริการเก็บขนขยะมูลฝอยในรอบถัดไป นะคะทั้งหมดนี้ก็คือรูปแบบของรถเก็บขนขยะมูลฝอยที่เรามีใช้กันในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ